ตอบทางมันคือเบาดีแท้ เพิ่นว่าเจ้าสิไปบวชติเพิ่นว่า
สิไปอีหลี
ไปอีหลีได้ไหมสาธุไปอีหลีหนีจากกูอีหลีได้ไหมสาธุ
แต่แต่บัง แต่บัง อย่ามาหากูพร้อมนะ
กูบ่ไปกูบ่ตื่นแต่เช้าไปหามึงกันแล้วกันนะบ่ต้องห่วงให้มึงบิณฑบาตให้มึงนั่งเทศอยู่วัดนั่นล่ะมึงอย่าคิดว่ากูสิไป
โอ้ย
มาหามึงอยู่วัด กูไม่ตื่นเช้าไปเสียสละความสุขกูตื่นแต่เช้าไปขนาดนั้นดอก
เคย เคย ก็สิได้สบายเด้ เคยก็สิได้สบาย
มึงอย่าหวังมึงอย่าหวังจะได้เจอหน้ากูจ้ะกูมันค้นมาเขาวัดมานั่น
ถ้ากูไปบวชแปลว่ากูไม่อยากเห็นมึงแล้ว
กูก็ไม่อยากเห็นมึงเหมือนกัน นะคะ
โอ้ย
ไปบวชโลดมือใดมึงสิไปบวช กูจะได้นัดวัดไว้ กูจะได้นัดผู้เฒ่าไว้มึงสิบวชมือใดกูเห็นมึงเราอยู่นี่ห้าปีแล้วเห็นมึงบวชแต่เที่ย กูเว้าดีแท้
หาเงินก่อน
ไม่ต้องหาเงินก็ต้องหาเงินกูออกให้มึงเบิดเลยมึงสิบวชบ่กูออกให้มึงหมดเลยอวดบวชแล้วมึงไปท่องคัมภีร์ให้มันได้พร้อมเด้อ มึงไปท่องคัมภีร์ให้มันได้พร้อมมึงท่องบ่ได้มึงก็ต้องบวช กูศูนย์วะ